ท่านอธิบดีครับ วันนี้เรามาจับท่านครับ ร้องเรียนกันมาเยอะ อยากรู้ครับ อะไรอยู่ในเก๊ะบ้าง แล้วทำไมอันนี้ เปิดได้ฮะ อันนี้เปิดได้ และวันนี้แหละครับท่าน อันนี้แหละครับท่าน มีเหตุผลอะไร ท่านติดขัดตรงไหน ท่านถึงเปิดไม่ได้ ติดขัดตรงไหน
ท่านอย่าตีหน้ามึนสิครับ ท่านไม่รู้เรื่องเหรอ
ติดขัดตรงไหน ทำไมเปิดไม่ได้ ถ้าท่านไม่เปิด ผมจะเปิดนะครับ มา เปิดให้ดู มีอะไรทุกคนมาดูพร้อมกัน ทุกคนมาดูนะว่า นี่มาดู มาดู มาดู คืออะไร นี่คืออะไร ซอง
ไหนท่านว่าไงนะ ไม่รับของขวัญ มีนโยบายชัดเจน
งงอะสิ
อ้าว
อ้าว
อ้าว ท่านมาเปลี่ยนใจมารับมางับของขวัญเอาดื้อๆแบบนี้ มันจะดีงามหรือครับ